เก็บแล้วหนึ่งคะแนน
ชุบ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 เพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ตั้งนาน
เฮ้ย
เฮ้ยสมรถอยู่เฮ้ยสมรถอยู่ ตีมันตี กูขืนก่อนท่อม
ไปลงมาดิ
มองลงอ่ะ
เคแบบนึงดิลงได้ที่ไหนล่ะ กูจะลงไงล่ะมันติดเนี่ย
มึงล็อกกูมึงล็อกกู
วับทุกคนเลยทุกคน วับจัดวับจัด เก็บแล้วหนึ่งคะแนน
ชุบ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 เพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน ชุบเพื่อนชุบเพื่อนเร็วเร็วเร็วชุบเร็วเร็วเร็วหน่อยทำอะไรเร็วเร็ว ได้ศพเขาอุ้มไปเลยได้ศพเขาอุ้มไปเลย รถหนีเลยขึ้นรถหนีเลย
รถขึ้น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 รถ
ไอ้เชี่ยไปอุ้มไม่ได้วะ
รถพี่มาขึ้นรถพี่
เฮ้ย
ตายนะ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้มเขาเลยอุ้มเขาเลยหมอพออุ้มเขาเลยอุ้มเขาเลยอุ้มเขาเลย
เดี๋ยวกูเอง
โทษครับโทษครับโทษครับไอ้ตู้โทษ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 
เฮ้ย
เอา
ลงไม่ได้นะครับพอดีเพื่อนล็อกรถนะ
เฮ้ย
โอ้
กด F ค้างได้นะจริงๆอ่ะ
คนที่ตู้เหรอ
แล้วนี่คืออะไร
ขอโทษขอโทษขอโทษ
กด F ค้างลงรถได้นะงุน
แล้วไง
เราต้องไปตามเพื่อนก่อนนะเนี่ย
ไม่ได้อะครับลองกดแล้วอะลองกดแล้วครับนั่นน่ะ
ป้าเอารถออกป้ารถออกให้เขาลง รถก็พัง
แล้วไงชนเพื่อนตายนี่ชนเพื่อนนี่มองเธอหน่อยชนเพื่อนนี่ตายแล้วไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าเพิ่งเดือด
ไม่มึงก็ต้องเอาไอดีมาหรือเปล่า เรายังให้เขาอย่างนี้เลย
เดี๋ยวเรียกได้เดี๋ยวเรียกได้ทีหลัง
พี่แซงรถหลุดอ่ะให้หนูเอารถพี่แซงไปปะหรือไงอ่ะ
ได้
เค
รถเขาอ่ะ
ไอ้ตู้ไอ้ตู้ไปไหน
รถเขาหลุดปะ
ป้าช้อยครับ
พี่ตู้ชุบพี่ตู้ถ้างั้นอ่ะ
ป้าป้าป้า ป้าลงนี่แป๊บนึง มาใกล้ๆผมป่ะ โทษทีนะครับ
ป้า
ชุบเลยนะ
ชุบเลยชุบเลยแล้วก็เอารถหลุดไป
แล้วเราอยู่เยอะอยู่
กูกดชุบเลยนะมันไม่ลง
พี่แซงตายแล้วโดนเขาอุ้มเหรอ
ป้าป้าครบครบครบ
ครบกูครบกู อุ้ยจุด ครบหน่อยครบหน่อยตู้
สู้สู้ขึ้นรถ
ไม่อยู่
อ๋อ
อุ้มเขาอุ้มเขา
หมองขึ้นรถ
รถพี่แตงหลุดไง ใครไม่มีรถบ้าง
ป้าป้าปล่อยศพป้าปล่อยศพป้าปล่อยศพมาเอามา
เอาหมองเอาศพให้ผม
ทำไมอ่ะ
หมองเอาศพให้ผม
ไม่ก็ไม่แยกกันนะ
หมองจะได้โฟกัสที่อื่นอย่าโฟกัสศพเลย
เอาไปเอาไปใครคนได้ไป
น่ะน่ะน่ะเห็นไหมเห็นไหม
เอ้า
เขาอุ้มเขาอุ้มตอนอยู่บนรถเขาอุ้มตอนอยู่บนรถหรือเปล่าศพหายไปไหนวะน่ะน่ะน่ะ
มานี่มานี่ไป
ทำไมศพยังอยู่ที่มือวะ
เอ้าเอาใหม่เอาใหม่
มันปล่อยไม่ได้
บัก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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ไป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 
ปล่อยไม่ได้
โอเคงั้นวัวไปอันนี้จบ
ปล่อยได้ไหม
ปล่อยไม่ได้ปล่อยไม่ได้
ปล่อยมาได้หมดแค่มันแค่มันเยอะ
แฟชั่นมันเยอะเกินไปไปก่อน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 